천국에서
วันนี้ขอให้เรามาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าภายใต้
무엇이 가치 있을까라는 제목으로
หัวข้อ
여러분과 함께
อะไรคือ สิ่งมีค่าที่สุด
하나님 말씀 살펴보는 시간을 갖도록 하겠습니다.
ในสวรรค์ ด้วยกันครับ
여러분,
ทุกท่านครับฝ่ายเราจำเป็นต้องรู้คุณค่าความเชื่อ
우리 신앙생활에 가치를 먼저
ของตนก่อนเป็นอันดับ
이해하고 가게 될 때
แรกเพื่อให้เรามีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่และเข้ม
우리 믿음, 또 본받을 만한 믿음들이
แข็ง คู่ควรกับการเป็นแบบ อย่างแก่ผู้อื่นได้
나오게 됩니다.
เพราะถ้าหากไม่รู้คุณค่าแล้ว
가치를 알지 못하고 남이 하니까
เราก็จะเอาแต่เลียนแบบคนอื่นๆซึ่งนั่นไม่ส่งผลดีต่อความเชื่อของเราแต่อย่างใด
이것은 좋은 결과가 나올 수 없습니다. 예전에도 여러분에게
ผมยังจำได้ว่าเคยแบ่งปันเรื่อง
말씀드린 적이 있는 것으로 기억이 되는데,
นี้ให้ท่านฟังมาแล้ว
모세를 주제로 했던
คือภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง
이집트 왕자라는 그 애니메이션
The Prince of Egypt ภาพยนตร์เรื่อง นี้มีคำคมที่น่าสนใจมากทีเดียวครับ
영화 내용
อาทิเช่น
사막에서는
ในทะเลทรายบ่อน้ำพุที่เย็นชื่นใจมีค่ายิ่งกว่าทะเลสาบทองคำชั้นใด
물이 귀한 이런 귀한
ต่อแกะที่หลงทางแล้วผู้เลี้ยงแกะย่อมมีค่ายิ่งกว่ากษัตริย์ผู้มั่งคั่งร่ำรวยฉันนั้นมีค่ายิ่งกว่าในที่นี้หมายถึงมีค่าที่สุดครับ
왕보다도 더 귀하다는 것은 가치가 있다는 뜻이죠. 실제 사회적으로
เมื่อพูดถึงฐานะทาง
놓고 바라보게 된다면
สังคมฐานะกษัตริย์ก็นับเป็นฐานะที่มีค่าและยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่หรือครับกษัตริย์เป็นฐานะที่มี
왕의 어떤 가치가 어떻습니까? 그러나
ค่าและยิ่งใหญ่ที่สุดทว่าต่อแกะที่หลงทาง
양에 대해서 그 권세 있는 왕보다
แล้ว ผู้เลี้ยงแกะที่นำทางฝูงแกะก็มีค่าและยิ่งใหญ่กว่ากษัตริย์ผู้มีอำนาจพระองค์ใด
양을 이렇게 잘 인도하는 목자가 우리가
เมื่อ คิดใคร่ครวญถึงความหมายของคำว่าสิ่งมีค่าก็ทำให้เราตระหนักว่าสิ่งที่มีค่าในสภาพแวดล้อมอย่างทะเลทรายกับสิ่งที่มีค่าในสภาพแวดล้อมอันสงบสุขและปลอดภัยนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
가치라고 하는 것을 생각해 보면 사막이라는 환경과 평화에서의 그리고 다 평안하고 안전하게 만들어지는 더러운 속에서의 가치를 조금씩 그래서
ขณะอาศัยอยู่บน โลกผู้คนต่างให้คุณค่ากับสิ่งที่เรียกว่าทองคำอำนาจ
때에는 우리 황금이라든가 권세라든가
ชื่อเสียง เกียรติยศ โดยไล่ตามสิ่งเหล่า
이런 것을
นั้น
가치 있게 여기고
อย่างไรก็ดี
하지만
ทันทีที่ได้เข้าสู่สวรรค์ค่านิยมเหล่านั้นก็จะเปลี่ยนไป
천국에 과연 이 가치들이 어떻게 달라질까?
มิใช่หรือครับ เมื่อไม่นานมานี้
얼마 미국과
เกิดสถานการณ์ความขัดแย้ง
북한이 서로 이제 대립되어서
ระหว่างสหรัฐอเมริกากับเกาหลีเหนือขึ้น
미국에서 쏠 거냐,
ซึ่งความขัดแย้งในครั้งนี้รุนแรงถึงขั้นที่ทั้งสองฝ่ายพร้อมยิงขีปนาวุธโจมตีกันเลยทีเดียวมิใช่หรือครับ
북한에서 할 것이냐, 상당히 이제 미사일을 가지고 그러한 상황 속에
ในสถานการณ์เช่นนี้
많은 사람들의
คงมีหลายคนคิดว่าหากเกิดสงครามขึ้น
전쟁이 일어나게 되면
อะไรจะถือเป็นสิ่งมีค่าที่สุด
가장 가치 있는 게 뭡니까?
หากประชาชาติต้องเข้าสู่ การทำสงคราม
전쟁이 난 모든 국가에서는
เงินก็จะกลาย เป็นเพียงเศษกระดาษอันไร้ค่า
돈은 하나의 가치가, 그러니까 금이라든가
และ ผู้คนก็จะเริ่มหันมาซื้อโลหะ
이런 소금 사고 그런 어떤
ที่มีมูลค่า
벌어지기 시작합니다.
เช่นทองคำ
이렇게 해서
จนทำให้ราคาทอง
금값이 하루가 다르게
พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
시작했습니다. 이 많은 사람들은
แม้ผู้คนทั้งหลายถือว่า
금을
ทองคำเป็นสิ่งมีค่ามากที่สุดแต่ตามที่มี
가장 대단한 우리 하나님께서는 스바냐 1장
บันทึกไว้ในเสฟัญญาบทที่1ข้อที่18แล้วพระเจ้าทรงตรัสว่าเงินหรือทองคำของเขาก็ดีจะ
이미 금이든 그들을 구원할 수 있는
ไม่สามารถช่วยกู้เขาได้ในวันแห่งพระพิโรธของพระเจ้า
그런 도구가 이 지상 세계를 하는 데 있어서
กล่าวคือ สิ่งที่มนุษย์ถือว่า
사람들이
มีค่าบนโลกนี้
여기는 것과
กับสิ่งที่มีค่าในสวรรค์ นั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
이제 영원한 천국에서의
ครับ
가치라고 하는 것은
ว่ากันว่าหลังจากที่เศรษฐีคนหนึ่งเสียชีวิตลงเขาก็ได้มายืนอยู่เบื้องหน้าพระบัลลังก์แห่งการพิพากษาของพระเจ้า
엄청난 차이가 있습니다. 한 부자가 죽었어요. 심판 앞에 부자가
เพื่อชีวิต ของตนแล้วเศรษฐีได้ซื้อทองสั่งสมไว้จำนวนมาก
평생 동안 모아놓은 그 재물을 건물주에
โดยอยากนำ ติดตัวไปสวรรค์ด้วย
천국으로 가지고
เมื่อนั้นเขาทูลอ้อนวอนต่อพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจว่าข้าพระองค์ทำงานหนักมาทั้งชีวิตและมีทองคำสั่งสมไว้บนโลกจำนวนมากขอทรงโปรดอนุญาตให้ข้าพระองค์
그래서 하나님께 간청을 했습니다. 제가 평생 그 사역을 모아놓은 우리 들 이걸 좀
นำทองคำทั้งหมดนั้นมาที่นี่ด้วยเถิด
가져오게 해달라.
ด้วยเห็นว่าเศรษฐีอ้อนวอนด้วยสุดจิตสุดใจพระเจ้าจึงทรงให้เป็นไปตามความปรารถนาของเขา
허락해 그 많은 그 금부지를 가지고
จากนั้นเศรษฐี
천국에
ได้ใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีลากทองคำที่นำติดตัวมาด้วยนั้นเข้าสวรรค์กับตน
기껏 벌면서 가지고 왔습니다. 천국 길을 내려보니까
แต่พอถึงสวรรค์เขากลับพบว่าที่นั่นเป็นอย่างไรครับ
정말
พบว่าถนนทุกสายในสวรรค์ถูกปูด้วยทองคำบริสุทธิ์ ในสวรรค์นั้นทองคำไม่มีค่าอะไร นอกจากเป็นเศษหินที่ใช้ทำถนน
포장용밖에 안 되는 거기에다가 다 두고
ทว่าเศรษฐีกลับเสียเวลามาทั้งชีวิตเพื่อของไร้ค่านั้น
자기 천국에 오면
ทองคำเป็นสิ่งที่พบได้
바닥에
ทั่วไปในสวรรค์
너무나 당연하게 깔려 있는 거죠.
ซึ่งแม้แต่ถนนก็ยังปูด้วยทองคำ
시간 금과
เห็นดังนั้น
모든
ก็ทำให้เศรษฐี
겁이
ถึงกับถอนหายใจด้วยความเศร้าโศก
안타까워하고
ที่ตนใช้เวลาทั้งชีวิตไปเพื่อสิ่งที่ไร้ค่าเช่นนั้น เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า
이 지상의
สิ่งที่มีค่าบนโลกกับสิ่งที่มีค่าบนสวรรค์นั้นต่างกัน พระคัมภีร์กล่าวไว้มิใช่หรือครับว่าเวลาของเราบนโลกนี้สั้นมาก
땅에 아니라고 아침에
ท่านก็เป็นเช่นหมอกที่ปรากฏอยู่เพียง ชั่วครู่แล้วก็หาย
안개와 같은
ไป
우리 사람의 인생이
พระคัมภีร์อธิบายถึงช่วงชีวิตของมนุษย์ไว้เช่นนี้ครับ
그렇게 히브리서 9장
เวลานี้ขอให้เราไปพิจารณาดูฮีบรูบทที่
27절
9 ข้อที่ 17 ด้วยกันครับ
한 번 죽는 것은
มีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้ว
사람에게 정하신 것이요.
ว่าจะตายครั้งเดียว นั่นหมายความว่ามนุษย์ทุก
누구나
คนต้องเผชิญกับความตาย
죽는다는 얘기죠. 죽기 전까지는
แต่ปัญหาคือ
사람들이
ผู้คนทั้งหลายกลับทำตัวราวกับว่า
영원히 이
ตนจะอยู่บนโลกนี้ได้ตลอดไป
그것이 이제
ก่อนวันนั้นมาถึง
문제입니다. 한 번 죽는 것은
มีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้ว
사람에게 정하신 것이요.
ว่าจะตายครั้งเดียว และหลังจากนั้นพวกเขาต้องเผชิญกับอะไรครับ
그 후에는 무엇이 온다고 심판이 있었죠.
ก็จะมีการพิพากษาฉันใด
하나님의 심판이
เมื่อการพิพากษาของพระเจ้ามาถึง
지옥길이든
เราทุกคน
한 곳으로
ต้องไปไม่สวรรค์ก็นรก
그렇다면
และเพื่อให้ได้ไปสวรรค์แล้ว
위해서 이 땅에서부터
เราจึงต้อง ทำในสิ่งที่มี
스스로 일을 위해서
คุณค่า
준비할 수 있는
ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่
사람은 누구나
พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า
성경에 기록되어 있고
มนุษย์ทุก คนจะต้องตายไม่วันใดก็วันหนึ่ง
그 후에는
และหลังจากนั้นก็จะต้องเข้าสู่การพิพากษา
반드시 그 받을
เพื่อช่วยเราให้พ้นจากการถูกลงโทษพิพากษาในบึงไฟนรก
들어갈 수 있는 받게 하기 위해서
พระเจ้าจึงทรงเสด็จมาสู่โลกนี้
이 땅에
ที่สำคัญ
우리를 가운데서
ทรงเสด็จมาเป็นครั้งที่สองเพื่อไถ่เราใ
속량하시고
ห้พ้นจากความบาป
구원하기 위해서 이 땅에 오셨던 거 아니겠습니까?
และนำเราไปสู่สวรรค์มิใช่หรือครับ
사막에서는
ในทะเลทรายน้ำ ถือเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าทองคำ
황금보다도 더 가치 길 잃은 양에게는
และสำหรับแกะที่เดินหลงทางนั้น
왕보다도
ผู้เลี้ยงแกะ
목자가 더
ย่อมมีค่ายิ่ง กว่ากษัตริย์องค์ใด
존재라고 하니까 우리가
ฝ่าย มนุษย์มักให้คุณค่ากับ
어떤 처지, 어떤 상태에 있는가에 따라서
ของบางอย่างต่างกัน
그 가치가 달라집니다.
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคน
이 땅에서의 어떤
อย่างไรก็ดีแทน
잠깐의
การจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราคิดว่ามี
삶을 위한 가치보다는
ค่าในช่วงชีวิตอันแสนสั้นบนโลกใบนี้
영원한 삶을 위한 가치
ขอให้เราไล่ตามสิ่งที่มีค่าและเป็นนิรันดร์
존중하고 준비하고
โดยแท้ที่สามารถนำเราไปสู่สวรรค์ได้ด้วยกันนะครับ
준비할 수 있는 여러분이 베드로전서 1장 여러분
พิจารณาดู 1 เปโตรบทที่ 1 ใน ข้อที่
24절의 말씀 함께 보겠습니다.
24 ครับ
그러므로 모든 육체는 풀과 같고
เพราะ ว่า บรรดาเนื้อหนัง ก็เป็นเสมือนต้นหญ้า
그 모든 영광은
และบรรดา
풀의 꽃과 같으니
ศักดิ์ศรีของเขาก็เป็นเสมือนดอกหญ้า
풀은 마르고 꽃은 떨어지되
ต้นหญ้าเหี่ยวแห้งไปและดอกก็ร่วงโรยไป
오직 세세토록
แต่อะไรที่ยั่งยืนอยู่เป็นนิจครับ
주의 말씀은
พระวจนะของพระเจ้ายั่งยืนอยู่เป็น
세세토록 있도다 하였으니 너희
นิจ พระวจนะ นั้นคือข่าวประเสริฐ
복음이 이 말씀을
ที่ได้ประกาศให้ท่านทั้งหลายทราบแล้ว
있습니다. 베드로전서
ใน1 เปโตรบทที่ 1ได้เอ่ยถึงดอกหญ้า
풀도 언급되고 풀도 언급되고
ต้นหญ้าและบรรดาศักดิ์ศรี
영광도 언급되고 그러나 이 모든
แต่ไม่ช้าสิ่งเหล่านี้ก็เหี่ยวแห้งและหมดสิ้นไป
다 사라지는 거예요. 그러나
แล้ว สำหรับพระวจนะของพระเจ้าล่ะครับ
우리 하나님의 말씀은 언제까지요? 세세토록 영원히
กล่าวไว้ว่า
우리 하나님의 말씀은
พระวจนะของพระเจ้า ก็ยั่งยืนอยู่เป็นนิจ
존재할 것입니다. 이 세상을 살아가는 데 있어서는
บางคนกล่าวว่า
하나님 믿지 않는 사람도
แม้คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็ยังกินดีอยู่ดี
세상 권세를
มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ร่ำรวย
그렇게 잘 살지 않느냐라고
และมีอำนาจในโลก
얘기하는 많은 사람들이 있습니다.
ทว่าบรรดาศักดิ์ศรีของเขาทั้งหลายนั้น
눈 깜짝할
สั้นเพียงชั่วพริบตาเดียวครับ
앞으로 우리가
ในอาณาจักรสวรรค์ที่นิรันดร์ที่เราจะได้เข้าไปอาศัยอยู่
영원한 그 세계 이런 것은
สิ่งเหล่านี้ไม่ถือว่าเป็นสิ่งมีค่าแต่อย่างใด
확실한 자기가 가치 있는 것이라고 여겼던
สมมติ ว่า มีชายคนหนึ่ง
덩어리를 가지고
พยายามเดินข้ามผ่านทะเลทรายไ
사막을
ปพร้อมกับสิ่งที่เขาถือว่ามีค่า
건너야 되는데 도중에
เช่นทองคำแท่ง
양식도
จะเกิดอะไรขึ้นครับ
또 다 떨어져 버리고
หากถึงกลางทาง
갈 길은 아직까지
เขาไม่มีอะไรกิน
또 오지 못하고
และไม่มีอะไรดื่ม
이런 상황이라고 한다면 과연 그
วินาทีนั้น
자기에게
ทองคำแท่ง
것이 어떤
จะช่วยอะไรเขาได้ไหมครับ
거기에는
ในกรณีนี้
그 많은 무거운 환경보다도
การได้จิบน้ำ
한 모금의
ย่อมมีค่ามากกว่าทองคำแท่ง
훨씬 더 예, 오늘 여러분께서도
ผ่านหนังสือ1 เปโตร
베드로전서 1장을
เราทุกคนควรเข้าใจอย่างถูกต้องว่า
천국에서는 무엇이 가장
อะไรมีค่ามากที่สุด
무엇이 더
และถูกยอมรับว่ามีค่าใน สวรรค์
겉으로 우리가 알아야 되겠습니다. 하나님께서
ฝ่ายพระเจ้า
영원한
ทรงทำให้เราตระหนักผ่านพระคัมภีร์ว่า
나라에서 준비하게 하기
สวรรค์มีค่ามากเพียงใด
하늘나라의 그 가치를
ทั้งนี้ ก็เพื่อให้เราได้เตรียมตัวเข้าไปอาศัยอยู่ที่นั่น
위해서 이 땅의
ครั้นบรรดาศักดิ์ศรีของโลก นี้เป็นเหมือนต้นหญ้าและดอกหญ้าเราจึงต้องยึดมั่นอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า
꽃과 같습니다. 하나님의 말씀도 없는 우리 하나님의 말씀의
นับจากนี้ขอให้ เรามาทำความเข้าใจด้วยกันครับว่าพระวจนะของพระเจ้าทรงพลานุภาพมากเพียงใด
권세에 대해서 민수기서 20장 5절의 말씀
พิจารณาดูกันดารวิถีบทที่ 11 ข้อที่ 5 ครับ
백성이 하나님과 모세를 향하여
และประชาชนก็บ่นว่าพระเจ้า
원망하되
และว่าโมเสสว่า
어찌하여 우리를 애굽에서 인도하여 올려서
ทำไม พา เราออกจากอียิปต์
이 광야에서 죽게 하느냐.
มาตายในถิ่นทุรกันดาร
이곳에는 식물도 없고
เพราะ ไม่มีอาหาร
물도 없도다.
และไม่มีน้ำ
우리 마음이 이 음식물을 싫어하노라 하매
เราเบื่ออาหารอะไรค่านี้
여기서 말하는 음식물은
อาหารอะไรค่านี้
하나님께서
หมายถึงมานา
40년간 내려주신
ซึ่งเป็นอาหารที่พระเจ้าทรงโปรยลงมาจากสวรรค์เป็นเวลา
만나라는 그 양식입니다.
40 ปี
처음에는 대단한 기적으로 얘기했습니다.
ตอนแรก พวกเขามองว่ามานาเป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก
그 사막 한가운데서
ด้วยในท่ามกลางทะเลทราย
음식을 구할 수
ที่ไม่มีอาหาร แต่พระเจ้ากลับทรงโปรยอาหารลงมาเป็นเวลานานถึง
하나님께서 40년간
40 ปี
만나라는 양식을 내려주시니까
นับเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์และทำให้คนอิสราเอลประหลาดใจมากครับ
그 너무나도 신기하고 놀라웠습니다.
เพราะอาหารนั้นไม่ใช่จำนวนน้อยๆ
양도
แต่มากพอที่จะเลี้ยงคนกว่า
3억만이 넘은
3 ล้านคนได้เลยทีเดียว ในตอนแรกมานาทั้งมีค่าและหอมหวานมากสำหรับพวกเขา
처음에는 그 양식이 너무나도 귀했고 달콤해서
จนทุก คนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามานามีรสชาติเหมือนขนมแผ่นผสมน้ำผึ้ง
꿀설탕 과자 같다라고 표현했는데 민수기 11장에 다
ทว่าต่อมาไม่นาน
꿀이라고 했습니다.
ในกันดารวิธีบทที่ 11 พวกเขากลับเรียกมานานั้นว่าอาหารอะไรค่าเพราะกินมานาถึง
40년간 일생이
40 ปี
6절의 말씀 보시면
ข้อที่ 6 ครับ
여호와께서
และพระเจ้าก็ทรงให้งูแมวเซามาในหมู่ประชาชน
뱀들을 중에 보내 백성들을 물게 하심으로
งูก็กัดประชาชน
이스라엘 백성 중에
และคนอิสราเอลตายมาก
죽은 자가
และประชาชนมาหาโมเสสกล่าวว่า
백성들이 모세에게 이르되 우리가 여호와와 당신을 향하여
เราทั้งหลายได้กระทำบาปเพราะเราทั้งหลายได้บ่นว่าพระเจ้าและบ่นว่าท่านขอทูลแด่พระเจ้าขอพระองค์ทรงนำงูไปจากเรา
원망하였으므로 범죄하였습니다. 여호와께 기도하여 이 뱀들을 우리에게서
เสีย
떠나게 하소서.
ดังนั้นโมเสสจึงอธิษฐานเพื่อประชาชนและพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า
모세가 백성들을 위하여 기도하며 여호와께서 모세에게 이르시되
จงทำงูแมวเซาตัวหนึ่ง ติดไว้ที่เสา
놋뱀을 만들어 장대 위에 달라.
ทุกคนที่ถูกงูกัดเมื่อ เขามองดู
물린 자마다 그것을 보고 살리라.
เขาจะยังมีชีวิตอยู่ได้ดังนั้น โมเสสจึงทำงูทองสำริดตัว
모세가 놋뱀을 만들어
หนึ่ง และติดไว้ที่เสา
장대 위에 달고
แล้วถ้างูกัดคนใดถ้าเขามองดูงูทองสำริดนั้นเขาก็มีชีวิตอยู่ได้จากพระวจนะข้างต้นก็นับว่า
뱀에게 물린 자마다 놋뱀을 쳐다본즉 살리라. 여기에서도 중요한 교훈이 담겨 있습니다.
เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับเรามากทีเดียวครับ
40년
คือขณะเดินอยู่ใน
광야 생활
ถิ่นทุรกันดาร
불뱀에게 물려
40 ปีนั้นคน
죽게 되었던
อิสราเอลจำนวนมากต้องจบชีวิต
백성들이 와서 우리가 죄를 지어서 이 같은 일을 당했습니다.
ลงเพราะถูกงูแมวเซากัด พวกเขาวิงวอนต่อโมเสส
하나님께
ว่า
제발 우리를 좀 살려주십시오.
เราทุกคนได้กระทำบาปเหตุร้ายนี้จึงตกแก่เรา
간청을 했습니다.
ขอทูลแด่พระเจ้า
이래 하나님께서 그들을 보시고
เพื่อพระองค์จะทรงช่วยเราให้รอด
베푸셔서
และพระเจ้าทรงเมตตาเขาทั้ง หลาย
모세에게 지시를 하셨습니다.
โดยบัญชาแก่โมเสสว่า
장대에다가
จงทำงูแมวเซาตัวหนึ่ง
놋뱀을 만들어서
ติดไว้ที่เสา
달게 되면
ทุกคนที่ถูกงู กัด
쳐다보는 사람은 누구나 다
เมื่อเขามองดู เราจะเปิดทางให้เขามีชีวิตอยู่ได้
모세는
ฝ่ายโมเสส
주신
ได้ประกาศพระวจนะของพระเจ้าตามที่ทรงรับสั่ง
말씀대로 되었죠. 이스라엘
ซึ่งเรา จำเป็น
광야 생활에
ต้องพิจารณาดูประวัติศาสตร์
그 역사에서 일어난 이 한 사건을
ชีวิตการเดินทาง 40 ปี
오늘 여기서
ในถิ่นทุรกันดารของคนอิสราเอลนั้นอย่างละเอียด
세세하게 있습니다.
ด้วยปรากฏ
여기서도 두 무리가
คนอยู่สองกลุ่มด้วยกัน
한 그룹은
กลุ่มหนึ่ง ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตนแลเห็นเท่านั้น
놋뱀이 우리를 살렸구나. 눈에 보이는
ประกาศว่า
그것만을
งูทองสำริดตัวนี้ช่วยเราไว้
가장 우선시했습니다. 그러나
ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว
놋뱀이 치유력은
งูทองสำริด
그런 어떤
ไม่มีอำนาจรักษาใครได้
능력을 갖고 있지 못했습니다.
แต่เป็นเพียงงูที่ทำขึ้นจากชิ้นส่วนของทองสำริดเท่านั้น
뱀 놋으로 만든 뱀입니다.
ทั้งยังไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิต
그것은
ประชาชนแต่อย่าง
사람에게 어떤 영향도 줄 수가 없습니다만
ใด แม้สิ่งที่ช่วยชีวิตคนอิสราเอลคือพระวจนะของพระเจ้าที่ตรัสว่าทุกคนที่ถูกงูกัดเมื่อเขามองดูเขาจะยังมีชีวิตอยู่ได้
그 몸을 다 살게 한 것이 하나님의 말씀이 이스라엘 백성들을. 근데 백성들은
แต่น่าเศร้า
하나님의
ที่คนอิสราเอลกลับปฏิเสธพระวจนะของพระองค์
생각지 이 놋뱀을
และเริ่มบูชางูทองสำริด
신이라고 해서 신으로
เป็นดั่งเทพเจ้าของตน
그 내용을 우리
พิจารณาดูด้วยกันต่อใน2พงศกษัตริย์บทที่
18장에 가서
18 ครับ
살펴보도록 합시다.
자, 이런 지난 날의 역사를 보면
เมื่อศึกษาประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตแล้ว ก็จะทำให้เราได้รับคำตอบของคำถามที่
무엇이 가장 무엇인가에 대한
ว่าอะไรคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในสวรรค์
답을 우리가 얻을 수
บทที่ 18 ข้อที่
18장 1절의 말씀
1 กล่าวว่า อยู่มาในปีที่ 3 แห่งรัชกาลโฮเชีย
이스라엘 왕 엘라야의 호세아
บุตรยาเอลา พระราชา แห่งอิสราเอล
유다 왕 아하스의 아들 히스기야가
เฮเซคียาโอรสของอาหัสกษัตริย์แห่งยูดาห์ได้เริ่มครอบครอง
이에 통치할 때 나이 20,
เมื่อพระองค์ทรงเริ่มครอบครองนั้น พระองค์มีพระชนมายุ 25 พรรษา
예루살렘에서 29년을
และพระองค์ทรงครอบครองในกรุงเยรูซาเล็ม 29 ปี
아버지 이름은 아비라 스가랴의
พระมารดาของพระองค์มีพระนามว่าอาบีบุตรีของเสคาริยา
히스기야가 그 다윗의 모든 불의한
และพระองค์ทรงกระทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรพระเจ้าตามทุกอย่างซึ่งดาวิดบรรพบุรุษของพระองค์ได้ทรงกระทำพระองค์ทรงรื้อปูชนียสถานสูงทิ้ง
여호와 보시기에 정직히 행하여 모든 산당을 제하며 주상을 아세라 목판을
ไปและทรงพังเสา
만들었던 놋뱀을
ศักดิ์สิทธิ์เสียและตัดอาเชราลงเสีย
이스라엘 자손이 죽기까지 향하여
และพระองค์ทรงหักงูทองสำริดซึ่งโมเสสสร้างขึ้นนั้นเสีย
버렸다고요. 분향했다는 것은
การเผาเครื่องหอม
제사를 드렸다는 뜻입니다.
หมายถึงการถวายเครื่องบูชา
그 놋뱀을 신으로서
กล่าวคือพวกเขาเคารพบูชางูทองสำริดดุจเทพเจ้าแต่กษัตริย์เฮเซคียาทำอย่างไรครับ
숭배하고 있다는 뜻입니다. 분향하고 어떻게 했습니까? 부수고
พระองค์ทรงหักงูทองสำริดและเรียกงูนั้นว่าเนหุชทาน
네후스단이라 일컬었다. 모세 당시에 있었던 그 내용
จบจน สมัยราชวงศ์อิสราเอล
800여 년이 지난 이스라엘 왕조 시대까지
คือ 800 ปีหลังจากที่โมเสสสร้างงูทองสำริด
넘어가도 백성들이
ประชาชนอิสราเอล
그 놋뱀을 계속
ก็ยังคงบูชางูทองสำริดนั้น
하나님은
ครั้นมองไม่เห็นพระเจ้า
영으로 존재하시기 때문에 보이지 않는 존재죠.
ด้วยทรงดำรง อยู่ในสภาพพระวิญญาณ
놋뱀은
แต่เมื่อมองดูงูทองสำริด
쳐다보니까 놋뱀에게 물렸던 그 상처가 다 나음을 입고
ที่ตาได้เห็นแล้วบาดแผล ที่ถูกงูกัดกลับหายดี
그 독이 다 벗어가지고
ทั้งพิษงูก็ถูกถอนออกจนหายเป็นปกติ
아, 저 놋뱀은 정말 저 생명력이 있구나.
ด้วยเหตุนี้ชนชาติอิสราเอลจึงคิดว่างูทองสำริดมีพลังศักดิ์สิทธิ์จริง
이렇게 백성들이 이 놋뱀을 하나의 신으로 숭배합니다.
และเริ่มบูชางูนั้นเสมือนเป็นเทพเจ้า ปัญหาสำคัญที่สุดคือ
문제는 쳐다보면 살리라는
พวกเขามองข้ามพระวจนะของพระเจ้าที่ทรงตรัสว่าทุกคนที่มองดูจะยังมีชีวิตอยู่ได้
하나님의 말씀을 백성들이 간과했다. 진정
มิใช่งูทองสำริดครับที่เปิดทางสู่
백성들에게 삶의 오름길을 열어준
ชีวิตแก่คนอิสราเอล แต่พระวจนะของพระเจ้า
놋뱀이 아니라
ที่กระทำเช่นนั้น
하나님의 말씀,
ฝ่ายเราควรเชื่อฟังและดำเนินชีวิตตามพระวจนะที่พระเจ้าทรงมอบไว้แก่เราเพราะนี่
주신 말씀 그대로 순종하고 주신 말씀대로 가장 이 세상에서는
มิใช่หรือครับเป็นวิธีใช้ชีวิตที่ชาญฉลาดและ
현명하게 사는
ถูกต้องที่สุด
삶이 될 수 있지 않겠습니까?
ลำดับต่อไป
계시록
พิจารณาดูวิวรณ์บทที่ 22 ข้อที่
18절의 말씀
18 ด้วยกันครับ
내가 이 책의 예언의 말씀을 듣는 자에게
ข้าพเจ้าเตือนทุกคนที่ ได้ยินคำพยากรณ์ในหนังสือนี้ว่า
이 책은
หนังสือนี้ก็คือพระคัมภีร์ครับ
성경책입니다. 만일 누구든지
ถ้าผู้ใดจะเพิ่มเติมคำเข้าไปในหนังสือนี้อีกความหมายหนึ่งคือถ้าผู้
외에 더하면 즉 이 성경의 말씀 외에
ใดจะเพิ่มเติมคำเข้าไปใน พระคัมภีร์
하나님이 책에 기록된 재앙을
พระเจ้าก็จะทรง เพิ่มภัยบัติที่เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้แก่ผู้นั้น
그에게 더하실 것이요, 만일 누구든지
และถ้าผู้ใดตัดข้อความออกกล่าวคือ
이 책의 예언의 말씀에서 제하여
ลบสิ่งใดออกจากหนังสือพยากรณ์นี้
즉 빼버리면
พระเจ้าก็จะทรงเอาส่วนแบ่งของผู้นั้นที่มีอยู่ในต้นไม้แห่งชีวิต
하나님이 이 책에 기록된 생명나무와 및 그 성전 상단을
และที่มีอยู่ในวิสุทธนครนั้น ซึ่งบรรยายไว้ในหนังสือเล่มนี้ไปเสีย
하나님이
ครั้นการทำตามสิ่งที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ถือเป็นสิ่งมีค่าที่สุดพระเจ้าจึงทรงสั่งห้ามมิให้เราเพิ่มเติม
따지 않는 일이 여기서 조금이라도 이리저리
หรือตัดสิ่งใดออกตาม
하지 말고
ดุลยพินิจของตนกล่าวคือเราต้องเชื่อว่าพระ
하나님의 예언의 말씀에 적합하면 그것을
วจนะทุกคำที่พระเจ้าทรงตรัสและทุกคำพยากรณ์
믿어야 합니다. 이사야 46장 10절의 말씀 보면은
นั้นจะสำเร็จ จริงครั้นมีบันทึกไว้ในอิสยาห์บทที่ 46 ข้อที่ 10 ว่าพระเจ้าผู้แจ้งตอนจบให้ทราบตั้งแต่เริ่มต้นทรง
태초부터 다 내다보시고 하나님께서 이유를 분명히
ปูเส้นทางนี้ไว้เพื่อนำมนุษยชาติไปสู่ความรอด
인도하시기 위해서 이 같은 사람들은
มนุษย์ทุกคน
이 가치를 올바르게
จึงควรเข้าใจคุณค่านี้อย่างถูกต้อง
이 말씀의 뜻대로만 준행하는 삶을
และใช้ชีวิตด้วยการ เชื่อฟังพระวจนะของพระองค์เราจะเข้าสู่สวรรค์
살아가는 길을 이루습니다.
ได้
것이
ก็ต่อเมื่อเราทำทั้งหมดที่กล่าวมาในข้างต้นนี้เท่านั้นนี่ไม่ใช่หรือครับคือสิ่งที่พระเจ้าทรงพยายามสอนเรามาโดยตลอดพิจารณาดูเฉลยธรรมบัญญัติบทที่
참이라는 것을 우리에게 가르쳐주지 않았습니까? 신명기 28장 1절의 말씀 계속되어
28 ข้อที่ 1 ด้วยกันครับ
내가 네 하나님
ถ้าท่านหลายเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเยโฮวาห์
여호와의 말씀을 청하고 내가 오늘날
พระเจ้าของท่านและระวังที่จะกระทำตามพระบัญญัติของพระองค์ซึ่ง
명하는 모든 명령을 지켜
ข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้พระเจ้า
내 하나님 여호와께서 너를
ก็จะทำอย่างไรครับพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านจะทรงตั้งท่านไว้ให้สูงกว่าบรรดาประชาชาติทั้งหลายทั่วโลกทุกท่านครับ
세계 모든 민족에서 뛰어나신다고 뛰어난 사람이었습니다.
ใครกันครับที่ผู้คนต่างให้การยอมรับว่า
가장 뛰어난 사람이 나올 것 같습니다.
เป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกใช่ผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดไหมครับหรือเป็นผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดครั้นผู้คนทั้งหลายในโลกให้ความสำคัญและให้คุณค่ากับสิ่งเหล่านี้พวกเขาจึงเชื่อว่าบุคคลที่ยอดเยี่ยมและมีเกียรติที่สุดต้องมาจากสถานที่ที่กล่าวมาในข้างต้นอย่างไรก็ดีทั้งพระเยซูและอัครทูตเปโตรพื้นเพมิได้มาจากสถานที่เหล่านั้นมี
하버드 나온 옥스퍼드대 졸업생이 나온다. 그런 그러면 뛰어난 사람이라고 믿어요. 그러나 예수님 어떤 세계에서 나온 지금 보니까
เขียนไว้ครับว่าผู้ที่จะถูกตั้งไว้ให้สูงกว่า
세계 모든 민족 위에 뛰어날 사람은 어디서 나오느냐 하면
บรรดาประชาชาติทั้งหลายก็ คือผู้ที่เชื่อฟังพระเจ้าและระวังที่จะกระทำตามทุกคำสั่งสอนของพระองค์
하나님의 모든 명령을
พิจารณาดูต่อในข้อที่
2절에
2 ครับ
내가 내 하나님 여호와의 말씀을
พระพร เหล่านี้จะตามมาทันท่าน
순종하면
ถ้าท่านหลายฟังพระสุรเสียงของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน
이 너무나도 대단하고 권세있고 또
ครั้นพระวจนะของพระเจ้ามีอานุภาพยิ่ง
놀랍고
ใหญ่
어떤 기적의 능력이 다 있기 때문에
และเต็มด้วยพลังที่น่ามหัศจรรย์ถ้าท่านทั้งหลายฟังพระสุรเสียงของพระเยโฮวาห์
여호와의 말씀을 순종하면 이 모든
พระเจ้าของท่าน ท่านทั้งหลายจะรับพระพรในเมือง
내게
ท่านทั้งหลายจะรับพระพรในทุ่งนา
산업에서도
พงพันธุ์ของตัวท่านเอง ผลแห่งพื้นดินของท่าน
들에서도 내 소산과
และพันธุ์แห่งสัตว์ของท่านจะรับพระพร
내 토지의 소산과
คือฝูงวัวของท่านที่เพิ่มขึ้น
내
ฝูงแกะของท่าน
귀한 것도 또한 복을 받을 것이고
ที่เพิ่มลูกขึ้น กระจัดของท่านและรางนวดแป้งของท่าน
내 쥐들이와 그릇이 복을 받을 것이고
จะรับพระพร ท่านจะรับ
내 가루와 복을 받고
พระพรเมื่อท่านเข้ามา แ ละท่านจะรับพระพรเมื่อท่านออกไป
나가도 복을 받을 것이며 그랬습니다. 말씀에
เมื่อเราเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเราก็จะถูกตั้งให้
사람은 그 말씀대로 준행했을 때
สูงกว่าบรรดาประชาชาติทั้งหลาย
세계 모든 민족 위에
ผู้ที่เชื่อคำสั่งสอน นี้และประพฤติปฏิบัติตาม
존재가 된다는 사실을
ย่อมเป็นผู้ที่รู้ถึงคุณค่าพระวจนะของพระเจ้า
믿고
ลำดับต่อไปพิจารณาดูดาเนียลบทที่
3장 1절에
3 ข้อที่ 1 ครับ กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ได้สร้างประติมากรรูปหนึ่งด้วยทองคำสูง
느부갓네살 왕이 금으로 인상을 만들었으니 너는
60 ศอกกว้าง
60규빗,
6 ศอก ทรงตั้งไว้ณ
방은 규빗.
ที่ราบดูราในเมืองบาบิโลน
그것을
แล้วกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์รับสั่งให้ประชุมอุปราชข้าหลวง
바벨론 도에서 통제하고
ภาคผู้ว่าราชการเมืองมนตรีนายคลังผู้พิพากษาตุลาการ
느부갓네살 왕이 보내 방백과 수병과 고백과 시장과 재무관과 모사와
และบรรดาเจ้าหน้าที่ทั้งหลายของหัวเมืองให้
변호사와 각 모든 관원
เข้ามาในงานฉลองประติมากรซึ่งกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ได้ทรงตั้งขึ้นแล้วอุปราชข้าหลวงภาคผู้ว่าราชการเมืองมนตรีนายคลังผู้พิพากษา
자기 느부갓네살 왕의 심판에 나선 예식에 참석하게 이에 방백과 수병과 고백과 관원과 재무관
ตุลาการ และบรรดาเจ้าหน้าที่ทั้งหลายของหัวเมืองได้เข้ามาประชุม
모사와
เพื่องานฉลอง
모든 관원이
ประติมากรซึ่งกษัตริย์เน
느부갓네살 왕이 세운 신상에 나선 예식에
บูคัดเนสซาร์ได้ทรงตั้งขึ้นและเขาทั้งหลายก็
참석하여
มายืนอยู่
느부갓네살 왕이
หน้าประติมากรซึ่งกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ได้ทรงตั้งขึ้นและโฆษก
세운 신상 앞에서 방백과 수병 가로되
ก็ประกาศเสียงดังว่าดูก่อนบรรดาชนชาติประชาชาติทั้ง
민족과 나라들과 사람들이여
ปวงและภาษาทั้งหลายเมื่อท่านได้ยินเสียงเขาสัตว์ปี่พิณเผาคู่
왕이 너희 무리를 것이고 너희는 나팔과 피리와
พิณสี่สาย พิณใหญ่ ปี่ทุง และเครื่องดนตรีทุกชนิดให้ท่านทั้งหลายกราบลงนมัสการปฏิมากรทองคำซึ่งกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ได้ทรงตั้งไว้
6절의 말씀 보시면
ข้อที่ 6 ครับ ผู้ใดที่ไม่ได้
누구든지 엎드려 절하지 아니한 자는
กราบลงนมัสการ ก็ให้โยนผู้นั้นทันทีเข้าไปในเตาที่ไฟลุกอยู่
검열이 타는 틈에
เพราะฉะนั้นพอประชาชนได้ยินเสียงเขาสัตว์ปี่
넣으리라. 모든 백성과 나라들과 각 방언하는 자들이
พิณเขาคู่ พิณสี่สาย
나팔과 피리와 수금과
พิณใหญ่ ปี่ทุงและเครื่องดนตรีทุกชนิด
사향과 양금과
บรรดาชนชาติประชาชาติทั้งปวงและ
모든 악기 소리를 듣고
ภาษาทั้งหลายก็ให้กราบลงนมัสการประติมากรทองคำซึ่งกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ได้ทรงตั้งไว้
느부갓네살 왕의 금신상에게 엎드려 성경에 우리 하나님의
มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า
율법 말씀 가운데서는
อย่ามีพระเจ้าอื่นใด
나 외에 다른 신을 섬기지 말라는 말씀도 있고 우상을
นอกเหนือ จากเรา และหนึ่งในพระบัญญัติ10 ประการ
삼지 말라는 말씀도
ก็กล่าวไว้ว่า อย่าทำรูปเคารพสำหรับตน
십계명 가운데
ฝ่ายสหายทั้ง3 คน
사드락 메삭 아벳느고라는 다니엘의
ของดาเนียลคือชัดลัก
친구들도
เมชา กและเอเบด
하나님을 참 믿는 사람이에요.
เนโก เป็นคนถือพระเจ้า
여기에 절할 수 있는 입장이 못 되고
ครั้นพวกเขาไม่กราบนมัสการปฏิมากรที่พระราชาตั้ง
사드락과 메삭과
ไว้จึงถูกนำตัวเข้าเฝ้าพระองค์
아벳느고가 이제 끌려갔습니다. 13절로 넘어갑니다.
ข้อที่ 13 ครับ แล้วเนบูคัดเนสซาร์ก็ทรงกริ้วจัดมีรับสั่งให้นำตัว
느부갓네살 왕이 노하여 사드락과 메삭과 아벳느고를 불러라
ชัดลักเมชาก และเอเบดเนโกเข้ามาแล้ว
그래서 그 사람들을
เขาก็นำคนเหล่านี้เข้ามาเฝ้าพระราชาเนบูคัดเนสซาร์ทรงกล่าวแก่เขาว่าชัดลัก
왕의 앞에 끌어오고 느부갓네살이 그들에게 물어 가로되 사드락 메삭 아벳느고야,
เม ชากและเอเบดเนโกเอ๋ยเป็นความจริงหรือไม่ที่เจ้ามิได้ปฏิบัติ
너희가 내 신을 섬기지 아니하고는 내가 세운 금신상에
พระของเราหรือนมัสการปฏิมากรทองคำซึ่งเราได้ตั้งไว้เอาเถอะถ้าเจ้าพร้อมใจแล้วพอเจ้าได้ยินเสียงเขาสัตว์ปี่
절하지 아니하고 진짜 참이라니까. 이제 너희가 이야기하였다가 나팔과 피리와 수금과 사명금과 양금과
พิณเขาคู่ พิณสี่สายพิณใหญ่ ปี่ทุง
생황과 및 모든 악기 소리를 듣거든
และเครื่องดนตรีทุกชนิด
내가 만든 신상 앞에 엎드려 절하면
เจ้าจง กราบลงนมัสการปฏิมากร
좋거니와
ซึ่งเราได้สร้างไว้
만일
แต่ถ้า เจ้าไม่นมัสการจะ
절하지 아니하면
ต้องโยนเจ้าทันทีเข้าไปใน
즉시 너희를 검열이 타는 불 가운데 던져 넣을 것이니
เตาที่ไฟลุกอยู่ แล้วผู้ใดเล่า
능히 너희를
จะเป็นพระที่จะช่วย
내 손에 건져낼 신이
กู้ให้เจ้าพ้นจากมือของเราได้
어떤 신이 되냐. 자, 이렇게 이제
ฝ่ายพระราชา
한 번 더
ทรงให้โอกาสพวกเขาอีกครั้ง
기회를 원하고
ด้วยทรงพอพระทัยในเขาทั้งหลายมาก
아주 확실하게 16절의 말씀 보시면
ข้อที่ 16 ครับ
사드락과 메삭과 아벳느고가 왕에게
ชัดลักเมชากและเอเบดเนโกกราบทูลพระราชาว่าข้าแต่เนบูคัดเนสซาร์ข้า
대답하여 느부갓네살이여,
พระบาททั้งหลายไม่จำเป็นจะต้องตอบฝ่าพระบาท
우리가 이 일에 대하여 왕에게
ในเรื่องนี้กล่าว
대답할 필요가 없다.
คือพวกเขาไม่ต้องการตอบอะไรนอกจากสิ่งซึ่งพระเจ้าจะทรงประทานแก่ข้าพระบาททั้งหลายนั้นยิ่ง
대답할 말이 없습니다. 하나님께서 저 주시는 이 땅의 왕의 가치에 비교할 바가 없는
ใหญ่เหนือ ของประทานจากพระราชาองค์ใดใน โลกขอฝ่าพระบาทพิจารณาเองเถิด
우리가 하나님의 왕을 따라야 될지
ว่าเหล่าข้าพระบาทควรจะเชื่อฟังฝ่าพระบาทหรือควรจะเชื่อฟังพระเจ้าข้อที่ 17 ครับถ้า
왕의 명을 따라야 될지 왕 스스로 한번 생각해보라. 17절
พระเจ้าของพวกข้าพระบาทผู้ซึ่ง
만일 우리 왕이
พวกข้าพระบาทปฏิบัติพอพระทัยจะช่วยกู้พวกข้าพระบาทให้พ้นจากเตาที่ไฟลุกอยู่ข้าแต่พระราชาพระองค์ก็จะทรงช่วยกู้พวกข้าพระบาทให้พ้นพระหัตถ์ของฝ่าพระบาทถึงแม้ไม่เป็นเช่นนั้นข้าแต่พระ
우리가 섬기는 우리 하나님이 우리를 검열타는 가운데서 능히 건져내시겠다 말씀하시고 건져내시고 그리 아니하실지라도 우리가
ราชาขอฝ่าพระบาททรงทราบว่าพวกข้า
왕의 신들을 섬기지 아니하고
พระบาทก็ไม่ปฏิบัติพระของฝ่าพระบาทหรือนมัสการปฏิมากรทองคำซึ่งฝ่าพระบาทได้ทรงตั้งขึ้นแล้วเนบูคัดเนสซาร์ทรงเกรี้ยวกราดยิ่งนักพระ
왕이 세우신 금신상에게 절하지 않을 것도 하옵소서. 느부갓네살이 사드락과 사드락과 메삭과 아벳느고를 향하여
พักตร์ของพระองค์ก็เปลี่ยน ไปไม่พอพระทัยชัดลักเมชากและเอเบดเน
마음이 변하고 얼굴이 그 불을 뜨겁게 하라.
โกพระองค์รับสั่งให้ทำ เตาไฟให้ร้อนกว่าที่เคยอีก7 เท่า
풀무라고 한다면 쇠를 녹이는
เตาไฟในที่ นี้เป็นเตาที่ใช้หลอมโลหะเช่นเหล็ก
용광로라고 표현되죠.
ครับ
불을 뜨겁게 하기를
พระองค์รับสั่ง ให้ทำเตาไฟ
한 일보다 7배나 더 뜨겁게 하라고.
ให้ร้อน กว่าที่เคยอีก7เท่า
군대 중 용사 몇 사람을 동원하여
และพระองค์รับสั่งให้บางคนที่มีกำลังมากในกองทัพ
사드락과 메삭과 아벳느고를 결박하여
มามัดชัดลักเมชากและเอเบดเน
검열이 타는 불 가운데.
โก และให้โยนเขาเข้าไปในเตาที่ไฟลุกอยู่
자, 이 세 사람은
สำหรับทั้งสามคนนี้แล้วพระวจนะจากพระเจ้าผู้ทรงเป็นบรมมหากษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวงก็สำคัญกว่าสิ่งอื่นใด
짧디 짧은
ไม่ว่าเราจะพยายามยืดชีวิตอันแสนสั้นบนโลกนี้ออกไปเพียงใด
생에서
แต่ไม่ช้าก็เร็วมนุษย์อย่างเราก็ต้องตายอยู่ดี
그 세월이
กล่าวคือ
시간이 아니고
ชีวิตของเราบนโลกนี้สั้นพริบตาเดียวครับ
이런 것을 전부 알고도
ฝ่ายสหายทั้งสามคนของดาเนียลตระหนักถึงหลักการชีวิตข้างต้น และให้คุณค่ากับสิ่งฝ่ายสวรรค์กล่าวว่า
이 일을 우리는
เราจะไม่ทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสห้ามโดยเด็ดขาด
이 왕
เมื่อนั้นพระราชาได้พยายามโน้มน้าวและให้โอกาสเขาอีกครั้ง แต่ครั้นพบว่าเขาทั้งหลายไม่เปลี่ยนใจจึงทรงรับสั่งให้โยนทั้งสามเข้าไปในเตาไฟ
습니다.
ระหว่างนั้นเหล่าทหารที่โยนชัดรัก เมชัก และเอเบดเนโกเข้าไปในเตาไฟได้ถูกเปลวไฟที่ร้อนจัดฆ่าจนเสียชีวิต
열기에
แต่ทั้งชัดรัก เมชัก และเอเบดเนโก
않은 채
กลับไม่เป็นอันตรายใด
살아서
และแม้แต่เส้นผมที่ศีรษะสักเส้นก็ไม่งอ
있습니다. 오늘 여기에서
สิ่งสำคัญที่ต้องจดจำคือ
이
ทั้งสามเข้าใจคุณค่าของอาณาจักรสวรรค์
사람들입니다.
ทั้งยังให้คุณค่ากับสิ่งใดมากที่สุดครับ
하나님,
ให้คุณค่ากับพระวจนะของพระเจ้า
우리 하나님께서 어떻게
พวกเขาให้ความสำคัญ
거기에
กับทุกพระวจนะที่พระเจ้าทรงตรัสเสมอครับ
그러다 보니
ผลลัพธ์คือ
주변에 대신들
พวกเขาได้รับการเคารพยกย่องจากบรรดาเจ้าหน้าที่ทั้งหลาย ตลอดจนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงในบาบิโลน
포로를 갖다가 이렇게
เป็นเรื่องยากไม่ใช่หรือครับ
세우고 또
ที่พระราชาจะแต่งตั้งเชลยเป็นข้าราชการของตน
흔치 않은 여러분들도
เช่นเดียวกับที่บรรพบุรุษแห่งความเชื่อมิได้หวั่นไหวต่อสถานการณ์ดังกล่าว
그런 것에 대해서
ผมเชื่อครับว่าท่านกับผมก็จะไม่หวั่นไหวเช่นกัน ตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์จะพบว่ามีบันทึกมากมายที่เล็งถึงบรรดาผู้ที่ยืนอยู่ฝ่ายพระเจ้าเสมอ ไม่ว่าจะในกรณีใด
또 하나님께서
ฝ่ายพระเจ้าทรงสั่งสอนให้เราทุกคนเชื่อฟัง และปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์ด้วยการถือรักษาวันสะบาโต และเทศกาลปัสกาขณะที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้
그 말씀을
ซึ่งต่อผู้ที่ถูกนำโดยพระวจนะก็จะถูกตั้งให้สูงเหนือบรรดาประชาชาติทั้งหลาย และหลังจากได้นำทางชนทุกชาติเข้ามาสู่หนทางแห่งความรอดแล้ว
영원한 천국에서
พวกเขาก็จะส่องสว่างเหมือนอย่างดาว
별과 같은 존재
ในสวรรค์เป็นนิจนิรันดร์มิใช่หรือครับ
우리 또
ลำดับต่อไปขอให้เรามาพิจารณาดูพระวจนะในมัทธิวบทที่ 16 ด้วยกันครับ
마태복음
มัทธิวบทที่ 16 ข้อที่ 6 กล่าวไว้ว่า
예수께서
ในเวลาที่พระเยซูทรงประทับอยู่หมู่บ้านเบธานีในเรือนของซีโมนคนโรคเรื้อน ขณะเมื่อทรงนั่งเสวยพระกยาหารอยู่ มีหญิงผู้หนึ่งถือผบน้ำมันหอมราคาแพงมากมาเฝ้าพระองค์แล้วเทน้ำมันนั้นบนพระเศียรของพระองค์ พวกสาวกของพระองค์เมื่อเห็นก็ไม่พอใจจึงว่า
자들에게
เหตุใดจึงทำให้ของนี้เสียเปล่า
예수께서 하시고
น้ำมันนั้นถ้าขายก็ได้เงินมาก แล้วจะแจกให้คนจนก็ได้ พระเยซูทรงทราบจึงตรัสแก่เขาว่ากวนใจหญิงนี้ทำไม เขาได้กระทำการดีแก่เรา โดยว่าคนยากจนมีอยู่กับท่านเสมอ แต่เราไม่อยู่กับท่านเสมอไป
이 여자가 내 몸에
ซึ่งหญิงนี้ได้เทน้ำมันหอมบนกายเรา
이 향유를 부으면서 내 장사를 위하여
เขากระทำเพื่อการศพของเรา
내가 진실로 너희에게 이르노니
เราบอกความจริงแก่ท่านหลายว่า
온 세상 어디서든지
การซึ่งหญิงนี้ได้กระทำ
이 복음이 전파되는 곳에
จะเลื่องลือไป
이 여자의 향유를
เป็นที่ระลึกถึงเขาที่ไหนๆที่ข่าวประเสริฐนี้จะประกาศไปทั่วพิภพ
말하고 저를 기록하라 되어 있습니다. 여기에 유다들이라고 표현했는데
ในที่นี้กล่าวไว้ว่าพวกสาวกแต่ในยอห์นบทที่
요한 12장에 보면
12 กล่าวไว้อย่างชัดเจน ว่ายูดาสอิสคาริโอตคือผู้ที่คิดว่านั่นเป็นการทำให้น้ำมันหอม
분명히 그렇게 말했더라 되어 있습니다.
เสียไปเปล่าๆพิจารณาดูยอห์นบทที่
12장 1절의 말씀 보시면
12 ข้อที่ 1 ครับ
유월절 엿새 전에
ก่อนปัสกา 6 วัน พระเยซูเสด็จมาถึงหมู่บ้านเบธานีซึ่งเป็นที่อยู่
예수께서 베다니에 이르시니 거기서 예수의 제자 가운데서 살리신
ของลาซารัสผู้ซึ่งพระองค์ทรงให้ฟื้นขึ้น
나사로가
จากตาย
있는 곳이니
ที่นั่น เขาจัดงานเลี้ยงพระองค์มาร
거기서 예수를 위하여
ทาก็ปฏิบัติอยู่
잔치하였고
และลาซารัสก็เป็นคนหนึ่งที่ร่วมรับประทาน
마르다는 일하고 나사로는 예수와 손님자 중에 있더라.
อาหารกับพระองค์มารีเอา น้ำมันหอมนารดาบริสุทธิ์หนักประมาณครึ่งกิโลกรัมซึ่งมี
마리아는 집에 좋은 향유 곧 순전한 나르 한 근을 가져다가
ราคาแพงมากมาชโลม พระบาทพระเยซูและเอาผมของเธอเช็ดพระบาทของพระองค์เรือนก็หอมฟุ้งไปด้วยกลิ่นน้ำมันนั้นแต่สาวกคนหนึ่งของพระองค์ชื่อยูดาสอิสคาริโอตคือ
예수의 발을 자기 머리카락으로 그의 발을 씻어 향기가 가득하더라. 제자 중 하나로서 예수를 잡아둘 가룟 유다가 말하되
คนที่จะอายัดพระองค์ไว้พูดว่า
이 향유를 어찌하여
เหตุไฉนจึงไม่ขายน้ำมันนั้นเป็นเงินสัก 300 เดนาริอันและแจกให้แก่คนจนเขา
300데나리온에 가난한 자들에게 팔아야 하였느냐.
พูดอย่างนั้นมิใช่เพราะ
이렇게 말한 것이가
เขาเอาใจใส่คนจน
가난한 자들을
แต่เพราะเขาเป็นคนหัวขโมย
생각함이 아니요 절박하게
คือเขาได้ถือ
돈궤를 가지고 거기에 든 것을
กล่องเก็บเงินและได้ยักยอกเงินที่ใส่ไว้ในนั้นไป
훔쳐간 예수께서 가라사대 저를 가만히
พระเยซูตรัสว่า
나의 장사하기 위하여 이를 두라.
ช่างเขาเถิด ให้เขาเก็บน้ำมันนี้ไว้
가난한 자들은
จนถึงวันฝัง ศพของเรา
너희와 함께 있고
เพราะว่ามีคนจนอยู่กับท่านเสมอ
나는 항상 있지 아니하리라 하시니라.
แต่เราจะไม่อยู่กับท่านเสมอ
자, 여기에서도 마리아와
ในที่นี้มีบุคคลที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอยู่สองบุคคลด้วยกัน
가룟 두 인물이
คือมารีกับยูดาสอิสคาริโอตครับ
등장하는 겁니다. 마리아는
ฝ่ายมารีตระหนักดีว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าที่เสด็จมาเพื่อช่วยมนุษยชาติให้รอด
예수님께서 인류를 구원하러 이 땅에 오신 하나님의 잘 알고 있습니다. 언니였던 마르다도
ส่วนมารทาน้องสาวของ นางก็เข้าใจดีเช่นกัน
잘 알고 있고,
นี่จึงเป็นเหตุผลที่พระเยซูทรงรักและหวงแหนครอบครัวของมารีมากณ
그래서 예수님께서 이 마리아의 가정을
ช่วงเวลานั้น
참 아끼고 사랑하고,
1 เดนาริอัน เป็นจำนวนเงินที่จ้างคนให้ทำงานวันหนึ่ง
당시가 데나리온입니다.
ครั้นน้ำมันหอมราคาแพงถึง300
데나리온 되면
เดนาริอัน
한 1년치에
จึงเทียบเท่าค่าจ้างใน 1 ปีเลยทีเดียว
임금이 어떤 향유였습니다. 그걸
ทันทีที่มารีชโลมน้ำมันหอมนี้ลงบนพระบาทพระเยซู
이렇게 부어주고
ยูดาสอิสคาริโอตจึงรู้สึกว่าเป็นการสิ้นเปลืองคิดในใจว่าหากคิดเป็น
가룟 유다가 볼 때에 너무나 아까웠습니다. 이것을 돈으로 쓰면 얼마나 큰 돈일까.
เงินคงมีมูลค่ามากทีเดียว
가룟 유다는
กล่าวคือ
그 향유에
ยูดาสอิสคาริโอตให้ คุณค่ากับน้ำมันหอม
돈의 가치로 마리아는
โดยคิดถึง มูลค่าของเงินเท่านั้น
예수님을 위해서 보면 이것조차도 너무나도 보잘것없는 것에 불과하다,
ตรงกันข้าม มารีกลับเทน้ำมันหอมออก
이런 이제
โดยคิดว่า
생각을 하고
มูลค่าของมัน
예수님께
ไม่สามารถ นำมาเปรียบกับพระเยซูคริสต์ได้
향유를 이제 오늘날
ทุกท่านครับ
여러분과 저도
ไม่ว่าจะกำลังทำสิ่งใด
그 일을 바라볼 때에도
เราควรถามตัวเองอยู่เสมอว่า
천국의 가치를 생각하고 일을 하는가,
เรากำลังทำเรื่องนี้
아니면 이 땅의 어떤
โดยคิดถึงคุณค่า ของสวรรค์
가치와 이 땅의 영광만을 생각하고 일을 하는가, 항상
หรือกำลังคิดถึงคุณค่าและความรุ่งเรืองฝ่ายโลกเท่านั้น
생각하고 여러분이 계십니다. 예.
천국에서
แล้วอะไร
가장 가치 있는
ถือเป็นสิ่งมีค่าที่สุดในสวรรค์ครับ
무엇이겠습니까? 많은
หากจะสรุปคำสั่งสอนของพระคัมภีร์ทั้งหมดโดยย่อ
가르침들을 정리해 보게
สิ่งมีค่าที่สุดในสวรรค์ก็คือการเชื่อฟังและดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าครับ
말씀의 순종, 말씀대로 살아가는 그것이 가장
ทั้งพระคัมภีร์และบรรดาผู้เผยพระวจนะต่างกล่าวไว้ว่านี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการสั่งสมพระพรไว้ในสวรรค์
천국에서 살아가는 일이라고 성경과 그가 들어가도
ท่านจะรับพระพรเมื่อท่านเข้ามาและท่านจะรับพระพรเมื่อท่านออกไป
나와도 말씀대로 준행하고
ถ้าท่านหลายระวังที่จะกระทำตามพระบัญญัติของพระองค์
세계 모든 만민이 크게
พระเจ้าจะทรงตั้งท่านไว้ให้สูงกว่าบรรดาประชาชาติทั้งหลายทั่วโลก
이름을 높여주고 이 땅의 영광은
สำหรับศักดิ์ศรีของโลกนี้ไม่จีรังยั่งยืนและไม่ช้าก็ดับสูญไป
잠시한 것이지만 없어지고 하늘
แต่ศักดิ์ศรีแห่งสวรรค์เป็นอย่างไรครับ
영광이라고 하는 것은 영원토록
ศักดิ์ศรีแห่งสวรรค์ยั่งยืนอยู่เป็นนิจ
오늘 우리 사랑하는 후원의 모든 가족들은
ทุกท่าน ครับ ขอให้เราครุ่นคิดอยู่เสมอครับว่า
이 세상에서의
อะไรถือเป็นสิ่งมีค่าบนโลก
가치 있는 일들이 또 무엇인가,
และอะไรถือเป็นสิ่งมีค่าในสวรรค์
천국에서의 가치 있는 일은
ที่สำคัญ
무엇일까
ขอให้เราจงเข้าใจอย่างถูกต้องว่า
또 쭉 바라보면서
เหตุใด
왜 우리가
เราจึงควรดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า
하나님 말씀대로 삶의 생활을 택해야 되는가
หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่า
올바르게
ทุกท่านจะถวายพระสิริความขอบพระคุณ
이해하시고 더욱 영광과
และพระเกียรติแด่พระเจ้ามากยิ่งขึ้นในวันแห่งพระพรนี้
복된 하루가
อีกทั้งหวังว่าทุกท่านจะได้รับพระคุณอย่างมากมาย
오늘 말씀이 은혜 길 바랍니다.
เวลานี้ผมขอสรุปคำเทศนาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ
고맙습니다. 감사합니다.